สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนาค่ะ วันที่ สิบห้า นะคะทุกคนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะทุกคนค่ะ วันศุกร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะทุกท่านคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้เป็นการ เจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่วางไว้ให้ก็ ให้รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวันที่ สิบสาม ก่อนนะคะ ทุกท่านว่าเข้าหรือหลุดเนาะพี่น้อง ว่าพี่น้องติดตามต่อบอช่วงนี้ก็ใจก็ จับหวยไม่ค่อยเข้านะคะ ทุกคนเป็นทุกหุ้นทุกหวยเลยนะคะ ทุกคนคะ เป็นน้ำช่วงพี่น้อง วันที่ สิบสาม นะคะใจให้เด่น สี่ และ เจ็ด ค่ะทุกท่าน มา สี่ สาม สาม หนึ่ง สี่ เด่นมา สี่ นะคะ ทุกคนวันนี้เลขเด่นประจำวันวันพุธเลขเด่นประจำวันไม่หลุดนะคะ เข้ามาเลข สี่ อยู่ เก้า หลุด คู่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ไม่ได้จับให้จับแต่ สี่ สอง สี่ สาม พี่น้องคู่ที่ชอบก็ สี่ สอง นะคะ ทุกคน มา สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เนาะค่ะ เอาเฮาก็ไปลุ้นต่อพี่น้องถ้ามักก็ตามเด้อพี่น้องเด้อบ่มัก ให้ผ่านเด้อค่ะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะ มาดูวันที่ สิบห้า นะคะสำหรับวันที่ สิบห้า จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่เลข สอง และเลข เก้า นะคะทุกท่าน เรามาดูความน่าจะเป็นค่ะ สอง นะคะ สอง สี่ สอง สาม สอง หนึ่ง สอง หก เก้า สอง เก้า สี่ เก้า สาม เก้า หก นะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขาสำหรับคู่ที่ใจจะ ที่ใจจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นนะคะทุกคน สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อค่ะพี่น้องมีเข่าไม่หลุดเด้อค่ะ ถ้าใครไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะเจจะพาทุกคนมาดู คู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่ สองเก้าเก้าสอง นะคะทุกคนคู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่ เมื่อนี้นะคะทุกคนใจมักเก้าหกหกเก้าพี่น้องมักก็สามารถตามใจได้ก็มักให้ผ่านได้นะคะทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข หกและเลขหนึ่งนะคะ ทุกคนวันศุกร์เบิ้ลประจำวันคือหก หกกับหนึ่ง หนึ่ง หกกับหนึ่งนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะทุกท่าน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ เด่นวันนี้อยู่ที่สองและเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นสอง หก หก สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สองจับให้อยู่ทั้งสองคู่พี่น้อง เก้าค่ะเก้า หก หก เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้าส่วนเก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้าใจไม่ได้จับคู่ให้ถ้า เอฟ ซี ชอบก็สามารถตามได้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะส่วน สอง สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สามใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามใจได้บ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะทุกคนกะ แอดมินเองนะคะทุกท่านอยากให้เข้าทุกวันทุกงวดนะคะทุกคนแต่ว่าเพิ่นก็หลุดเนาะค่ะเข้าในกะไข่เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้นะคะทุกคนหลุดมาหลายงวดแล้วนะคะทุกคน ค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกท่านค่ะสุขโชคมันหมานกันสุขูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ